เก็บไปนำกินไปนำครับพี่น้อง <laughs>
พี่น้องเดี๋ยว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  พี่น้องเดี๋ยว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  พี่น้องเดี๋ยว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 
มีน้ำ เนาะ คนแห้งแล้วก็เศร้า เบิ่งพี่น้องเบิ่งแล้วเห็ดละโงกแถวนี้ เก็บเก็บเก็บ โอ้ เบิ่ง เบิ่งพี่น้องพุ่นนะอันนี้ไข่มันบ่ครับ อ๋อพี่น้อง เดี๋ยวเก็บก่อน
ถ่ายก่อนก่อน
โป๊ดพี่น้องพุ่นนะยังออกอยู่ครับ เห็ดยังออกอยู่ครับพี่น้องเห็ดยังออกอยู่พุ่นนะ
เห็ดเห็ด
โอ้
โอ้ได้ใส่แกงหน่อเซ้ย
ใส่แกงหน่อเซ้ยครับพี่น้อง
ว้าว
อ๋อ เฉพาะคนมาส่องดีแถวนี้
นะ
ปาดดีๆงามไหม
สุดยอดเลย
โอ้ มื้อนี้วันที่อะไรนี่
วันนี้วันที่
2 สิงหา
แหละ
บาดพี่น้อง
นะ
น่ะ
หมานหมาน
เราต้องลงไปห้านมีได้ฮะ ลงไปเบิ่งบ่
นะ
ปาดพี่น้องพุ่นน่ะ เห็ดยังออกอีกเด้อครับพี่น้อง
มันต้องว่ายแล้วค่ะผมมาเนาะ มันเกิดอีก
ปาดพี่น้องพุ่นน่ะ เห็ดไม่เม้น
เห็ดเฮ้ย
เอาการ์ตูนวะ การ์ตูน
จ้า โอ้แสดงว่าเฮามาแต่ละมื้อมันต้องละออก
ปาดพี่น้องพุ่นน่ะเห็ดนะ ไปพี่น้อง ดอกใหญ่ขนาดเลย โอ้โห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  เห็นละ เห็นละ ใส่ เฮ้ยโอ้โห ปาดพี่น้องพุ่นน่ะ อื้อหือ เสียดาย อื้อหือกินได้กินได้กินได้นี่ อันไหนเห็ดไหน สีเหลืองฮะโอ้ อ้าพุ่นน่ะ
เอายังไง
ดอกใหญ่ขนาดพี่น้องพุ่นน่ะ ปาดพุ่นน่ะ ปาดพุ่นน่ะ
ทำหน้าเขาเลย
โอ้ย เบิ่งเบิ่งหน้า เห็ดละโงกครับ กางคันฮ่มได้เลยครับนี่ บ่เปียก
ทำหน้าเขาเลย
กางคันฮ่มเมือได้เลย ปาดพี่น้องเดี๋ยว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  ปาดพี่น้องเดี๋ยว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  ปาดพี่น้องเดี๋ยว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  โอ้ ไหนไหนปาด ปาด ปาดไหนละไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว้า โอ้ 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 พี่น้องพุ้นน่ะ
ดอกบานเอาแล้วแหละ
ป๊าด พี่น้อง
โอ้ งามแท้
ป๊าด พี่น้อง
เอาลงได้ เดี๋ยวเขามาหา ขึ้นนะ
ไหนล่ะสิมา เอา
บานนะบ่เอา เอาไปก็รถได้แล้วกูจะพันดอก เทกาต้า
เอา หน่อใหญ่ดี บักพี่น้องแล่นเป็นแล่น โอ้ ที่มันบ่ก่อบาด การไปหาเห็ดละโงก ต้องไปหาใต้ต้นก่อ ต้นบาก ต้นยาง นี่ครับนี่ อันนี้ออกโดนแล้วจะเป็นฮากแล้วนี่ ไปปลูกไว้จะเป็นนำเชื้อได้ที่ดี นำเชื้อเห็ดได้ดีเด้นี่ อยู่ใต้ฮ่มก่อแล้วมีแต่เห็ดละโงก อันนั้นเอาไหม เห็ดถ่าน
เห็ดถ่านบ่เห็ดครับแป้ง
เห็ดถ่าน เอาเห็ดถ่าน
บ่แม่น
เอาเป็นหยังสิบ่แม่น
โอ้ย ถ่านอีหลีเว้ย
เห็ดถ่านออกเห็ดละโงกโชว์อีก
โอ้ ตีนแม่แป้งดิ เห็ดถ่านวะ
เออ เก็บไปเลยเฮา สะสมนะพะเนี่ย
แม่นอยู่บ่ ใส่เบิ่งดู
แม่นอยู่
บ่แม่น
ไปให้
เห็ดยางอันนึงหั่นนะ แต่ว่ากินได้อยู่ แต่มันบ่แซ่บ มันสิเป็นยางเห็ดอันนี้
บ่แซ่บก็บ่เอาตัว
เอาให้ยายมิ้นเบิ่งก่อน
เอาอยู่บ่
ไปเนาะ
เอาซะ
มันงามดี
มองตีนให้ได้
โอ้ย
เนี่ย
นี่ พุทธา พี่ดา มันบ่แซ่บ เพิ่นจะลุยวัดใดวัดหนึ่ง โอ้ หลายขนาดแป้งพุ้นเหรอ เอาบ่ เอาก็มาเก็บเอาเด้อ นี่สิเอาวางไว้นี่ หลายขนาดน้ำโพนแห่งหลาย พุ้นเหรอ หลายขนาดเลยแป้ง พุ้นเหรอ มาเฮ็ดหยังล่ะ เฮ็ดหยังวะ
เฮ็ดอีหยังเฮ้ย มาเบิ่งดูกินได้บ่ อ๋อ หมดตึกกินเนาะ
พี่น้อง พี่น้อง จักเฮ็ดหยังพี่น้องเอ้ย เออ เอาพี่น้องครับ เห็ดหยังครับนี่ ใครเคยกินนะครับ คอมเมนต์มานะครับ เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งนี่ ตีนมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับนี่ มีแมงตอมอยู่ครับ กินได้บ่ครับนี่พี่น้อง
ดอกหนึ่งพูนตูนตูนเอาหน่อย
แม่นหมดแล้วพุ้นน่ะ มาพี่เลย มหาเศรษฐีเห็ดครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง จักเห็ดหยังนะครับพี่น้อง เนาะ จักเฮ็ดอย่างพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเก็บเมื่อเบิ่ง
คุณนะ
เอาอีกบ่คุณทั้งโพดพุ่น
ยังอีกเหรอ เอา
ไปซะ ไป คนทางหน้าเห็นไหม แดดออก คนทางหน้าหันแหละ เห็นบ่ เห็นบ่ โอ้มันดอกมันเหมือนดอกมันเน่าหมดแล้ว มันแมงสะดอก เคลื่อนมาอย่างวะ มันเปื่อยแล้วครับนี่ เปื่อยหมดแล้วครับนี่ โอ้มันเห็นละโงกกระการแล้วแหละเปื่อยหมดเลยการ์ตูน
เฮ็ดอันนี้กินได้บ่
อ้าวมารู้คือกันครับเก็บไป เอาเหลียวมาคือหลายอยู่ทำนี้
โคตรสามคนตัวไผฮู้บอกแน่เฮ็ดอันนี้มันกินได้บ่
มีสัญญาณมาแล้วใช่ไหม เฮ็ดก็ยังออกครับนี่ หามึงรถแป้งหายังออกอีกอยู่นี่ โอ้
หมูมันไม่ตูนหาเบิ่งดู
หามังโมเนาะ
หมูมันอยู่ก็
เฮ็ดละโงกอะไรสิออกนะไปเบิ่งโก๊กนี่ก็เด้อเข้าป่าหากินนะครับเห็นเฮ็ดอย่างก็ต้องเอาหมดเลยครับนี่ เฮ็ดปวก เบิ่งเฮ็ดอย่างอีกครับนี่ เก็บเอาหมดเลยครับนี่จักเฮ็ดหยัง แต่ว่ากินได้ดอกผมว่าเบิ่งพี่น้องทีมงานเรายังเห็น เห็ดละโงกยังเหลืออยู่ครับพี่น้อง เฮ้ย ใช่ล่ะ ฮะ โอ้เห็ดละโงกครับพี่น้องนี่ สิได้ว่าไข่
บ่ละ ไข่ไม่ได้ใส่
ใส่ล่ะ ตัวให้เล่น
ก็ในมือนี่เด้เออ no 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 no
เอาใส่ใส่ จัดระเบียบใส่เอา
เฮ็ดอย่างเหลืองๆฮะ
นี่จะ กินได้ยังวะ
ใส่อะไร
นาทีนี้เอาหมดครับ มาดพี่น้องคนละ เอา ครับพี่น้อง อยากจะเสะจะเสะอยู่ เอาไหมทำไมนะ โอ้หลายๆหนึ่ง
พ่อผมต้องเข้าไปเลยนะ
เบิ่ง กกนี้ อือหืออือหือ บ่เน่า พอได้เก็บ บ่หล่น ย่างเข้ามาเทื่อแรกคือแท้ เขาเจ้าไปหยังล่ะ ไปสวน มันไปได้บันเทป หมากน้อยกุกนี่ บ่มี พี่น้อง เอ้า บรรยากาศฝนตกครับมื้อนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปกับน้ำตกสะพานหินนะครับพี่น้อง สำหรับคนที่รับชมจนจบก็ขอบคุณหลายๆ นะครับ ขอให้อยู่ดีมีแฮง ร่ำๆ รวยๆ อย่าเจ็บอย่าจนนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ EP นี้ อยู่กับป่า อยู่กับธรรมชาติ ขอโตลา ขอโตกล่าวคำว่า สวัสดีครับ
ปิดแล้วได้นี่